ปัจจุบันก็ดำรงตำแหน่งนะคะ ในธุรกิจก็คือประธานกรรมการ แล้วก็กรรมการผู้จัดการใหญ่ของบริษัท SPCG จำกัดมหาชนนะคะ ซึ่งก็จดทะเบียนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะคะ ธุรกิจก็จะเป็นเรื่องของระบบผลิตไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์นะคะในเชิงพาณิชย์ ซึ่งเราก็เป็นผู้บุกเบิกธุรกิจนี้นะคะ อาจจะต้องบอกว่ารายแรกของประเทศไทยและในประชาคมอาเซียนนะคะ10 ปีที่แล้วนะคะที่กลับมาทำธุรกิจในเรื่องของการบุกเบิกระบบผลิตไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ย Passion ก็คืออยากเห็น สิ่งแวดล้อมที่ดีขึ้นในโลก อยากเห็น พลังงานที่เป็นพลังงานธรรมชาติได้ถูกนำมาใช้ให้เป็นส่วนหนึ่งในเรื่องของการสร้างความมั่นคงให้กับพลังงานไทย ซึ่งประเทศไทยของเราเนี่ยคือโชคดีกว่าหลายๆประเทศในโลกนี้ คือเรามีสิ่งแวดล้อมที่จะเอื้ออำนวยในเรื่องของการใช้พลังงานแสงอาทิตย์ในทุกรูปแบบ Passion ก็คืออยากเห็นการผลิตไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยเป็นหนึ่งในพลังงานที่จะสร้างความมั่นคงให้กับพลังงานไทย ตอนนั้นเริ่มต้นด้วยประเทศไทยเนี่ยมีแค่หลักร้อยเมกะวัตต์นะคะ ซึ่งตอนนี้เราลดแบบเป็นหลักหมื่นเมกะวัตต์นะคะ ซึ่งก็จะเกิดการลงทุนการใช้พลังงานสะอาด มากมายขึ้นในประเทศไทย ถ้าเกี่ยวข้องกับธุรกิจการงานนะคะ ก็อ่านหลายๆเล่มนะคะ แต่เล่มหนึ่งที่มีความประทับใจแล้วอ่านแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ได้กับผู้ปฏิบัติงานผู้บริหารทุกระดับนะคะ ก็คือเล่มนี้นะคะ A Passion for Success นะคะ ซึ่งเขียนโดยดร.คาซุโอะ อินาโมรินะคะ ซึ่งท่านเป็น ผู้ก่อตั้งบริษัทเคียวเซราคอร์ปอเรชั่น ที่อยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็ท่านก็เป็นวิศวกรมีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ เซรามิกในเรื่องของธุรกิจอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์นะคะ แล้วก็ท่านก็เป็นผู้ที่บุกเบิกเรื่องของพลังงานแสงอาทิตย์คนแรกๆในโลกนะคะ แล้วก็ คนที่รู้จักท่านเยอะมากๆก็คือในเรื่องของ การที่เข้ามาช่วยบริหารจัดการ Japan Airlines นะคะซึ่งในขณะนั้นก็หลายปีผ่านมาแล้วนะคะก็ Japan Airlines ก็ประสบ ปัญหาในเรื่องของการบริหารจัดการสายการบินนะคะซึ่งเป็นสายการบินแห่งชาติแล้วก็ท่านก็เข้ามาด้วย passion นะคะทราบว่าท่านก็ไม่รับเงินเดือนเลยสาระที่สำคัญที่ได้อ่านแล้วก็คิดว่าจะเป็นประโยชน์เนี่ยแล้วก็จะเป็นจุดในการขับเคลื่อนตัวเราเองเนี่ยก็คือการที่จะ มีแรงบันดาลใจการที่จะมีความรักมีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำสิ่งใดๆให้ประสบความสำเร็จเนี่ยเราต้องพิจารณาจากหลัก3ประการนะคะประการที่1เนี่ยเราต้องมี ability ก่อน ability ก็คือสิ่งที่เราสามารถที่จะทำได้ในสิ่งนั้นๆนะคะแล้วก็ต้องเชื่อมั่นว่าเราสามารถที่จะทำได้เพราะฉะนั้น ability เนี่ยจะเป็นข้อแรกเลยของหนังสือเล่มนี้นะคะที่เขาจะให้เราเป็นข้อคิดข้อพิจารณาข้อที่2เนี่ยก็คือในเรื่องของ effort คือความพยายามนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือถ้าคนเรามีความพยายามเนี่ยแล้วเราจะมีพลังของเราในการที่จะก้าวเข้าไปสู่สิ่งนั้นให้ได้ไม่ท้อถอยกับความเหนื่อยยากวันนี้เราอาจจะล้มเหลวนาทีนี้นาทีต่อไปชั่วโมงต่อไปเราอาจจะมีสิ่งที่ดีๆเข้ามาก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นเราต้องอย่าหยุดความพยายามคือจะหยุดทำนะคะต้องมุ่งมั่นทำแล้วก็ต้องคิดไปด้วยเสมอนะคะแล้วก็ประการสุดท้ายที่จับใจเลยคือต้องมี attitude ที่ดี คือมีพลังบวก เสมอนะคะในตัวของเราเพราะฉะนั้นเราต้องสร้างพลังบวกว่าคือสิ่งที่เราจะมุ่งมั่นตั้งใจทำไม่ว่าจะเป็นสิ่งใด ก็ตามตราบใดที่เป็น attitude ของเราเนี่ยจะเป็นเรื่องที่จะช่วยเราในการขับเคลื่อนคือทำให้เราไม่ท้อถอยนะคะแล้วก็ถ้า3สิ่งนี้เอามา synergy กันเนี่ยคือสิ่งนั้นๆที่เราต้องการทำเนี่ยก็จะก้าวเข้าไปสู่ความสำเร็จแน่นอน ประทับใจในตัวท่านดร.คาซุโอะ อินาโมริก่อนนะคะเพราะตอนที่ เริ่มทำธุรกิจ ครั้งแรกเนี่ยตั้งแต่ปีประมาณปี 2010 เนี่ยนะคะคือดร.อินาโมริเนี่ยท่านให้การสนับสนุนนะคะคือเพราะว่าเนื่องจากว่าหยุด 3 ปีเนี่ยไม่มี credit line ไม่มีอะไรแล้วแล้วการลงทุนโครงการแรก700 ล้านเนี่ยต้องได้รับการสนับสนุน จากทุกภาคส่วนเลยไม่ว่าจะเป็น ผู้จำหน่ายนะคะเทคโนโลยีคือซัพพลายเออร์คือเทคนิคอลนะคะนั้นเนี่ยคือเคียวเซราเนี่ยก็เป็น กลุ่มบริษัทที่มีความสำคัญในการให้ทั้งสองทางนะคะก็คือได้มีโอกาสพบท่านในหลาย ๆ ครั้งนะคะแล้วก็ท่านก็ได้กรุณาที่จะให้ Open Credit นะคะกับบริษัท SPCG ซึ่งในขณะนั้นเนี่ยเรายังไม่ได้เข้าตลาดหลักทรัพย์ด้วยซ้ำนะคะคือได้มีโอกาสไปอ่านหนังสือหลาย ๆ เล่มที่ดร.อินาโมริได้แต่งขึ้นนะคะซึ่งแต่เล่มนี้ มีความรู้สึกอะไรเป็นที่ตรงใจมากเลยกับตัวเองในฐานะที่เป็น entrepreneur คือเป็นนักธุรกิจกลับเข้ามาใหม่ในมือใหม่เนี่ยนะคะคือทำให้เรามีความรู้สึกว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนี่ยการที่เราจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในขั้นใดก็แล้วแต่เนี่ยเราต้องมี3สิ่งนี้คือมี attitude ที่ดีมี ability นะคะแล้วก็มี effort มีความพยายามนะคะเพราะฉะนั้นถ้าคนใดไม่ว่าจะอยู่ใน position ใดตำแหน่งใดคือถ้าเรามีองค์ประกอบ3สิ่งนี้ในตัวเองเนี่ยไม่ว่าจะทำงานเล็กทำงานใหญ่เนี่ยเชื่อมั่นว่าทุกท่านจะประสบความสำเร็จนะคะก็เป็นแนวคิดค่ะ คือการอ่านเนี่ยเป็นพื้นฐานที่ สำคัญของการสร้างองค์ความรู้ก่อนนะคะคือแต่การฝึกนิสัยในการอ่านเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันต้องมาจากรากฐานของครอบครัวพ่อแม่ต้องมีวิธีการในการที่จะอ่านหนังสือกับลูกนะคะคือแล้วก็ พอสร้างความคุ้นชินในการอ่านแล้วก็ในการที่จะได้ศึกษาในหนังสือเล่มหนึ่งเล่มหนึ่งเนี่ยไม่ว่าหนังสือนั้นจะเป็นนิทานจะเป็นเรื่องราวที่ประสบจากประสบการณ์ทำงานเราจะเอาสิ่งใดที่เราอ่านมาใช้ประโยชน์ได้เพราะฉะนั้นบางทีอ่านแค่ประโยคนึงสองประโยคเนี่ยเราก็เก็ตได้แล้วนะคะผู้อ่านเนี่ยต้องมีความประสงค์จริงๆที่เราจะแสวงหาความรู้แล้วก็คิดว่าเป็นแนวคิดคือบางทีเราอ่านแล้วเราก็ไม่เชื่อนะคะแต่ต้องลองทำดูนะคะก็คือสิ่งที่เราสัมผัสใดๆก็แล้วแต่เนี่ยคือเราก็ต้องแบบเข้าไป acting หรือ execute ให้ได้กับสิ่งที่เราทำด้วยเพราะฉะนั้นสิ่งที่เหลืออย่างเดียวก็คือความพยายามที่ทุกคนต้องเข้ามาเดินเข้ามาแล้วก็มาหยิบหนังสือที่ตัวเองคิดว่าอยากรู้นะคะแล้วก็จับ หนังสือเล่มนั้นขึ้นมาอ่านแต่อ่านแล้วเราได้อะไรเนี่ยเราต้อง บางทีหนังสือบางเล่มเนี่ยอ่าน 3-4 ครั้งนะคะก็คือสิ่งเหล่านี้คือมันก็จะเหมือนกับสิ่งที่เราทำงานจริงนะคะเวลาเราทำงานจริงเนี่ยบางทีเราอ่านไป1ครั้งแล้วยังไม่เข้าใจก็ต้องอ่านครั้งที่2อ่านครั้งที่3เพราะฉะนั้นมันอ่านได้ตลอดชีวิตเลยกับการอ่านหนังสือไม่ว่าจะเล่มใดคือคิดว่าหนังสือเล่มนั้นเนี่ยคือจะนำมาซึ่งประโยชน์นะคะให้กับผู้อ่านได้หากว่าเราหยิบมันขึ้นมาใส่ใจเราใส่สมองเรา ถ้าคนเรามีความพยายามเนี่ยแล้วเรามีพลังของเราในการที่จะก้าวเข้าไปสู่สิ่งนั้นให้ได้ไม่ท้อถอยกับความเหนื่อยยากวันนี้เราอาจจะล้มเหลวชั่วโมงต่อไปเราอาจจะมีสิ่งที่ดีๆเข้ามาก็ได้